ติดดีไหมอ่ะ ไม่ติดละกัน เปลี่ยนลุค <laughs> วันนี้ขอเป็นสาวสวยผมลอนบ้าง ขอเป็นสาวสวยผมลอนกับเขาบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคน Happy Happy อะไรล่ะ Hello จูนนะคะทุกคน <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครึ่งปี เย้ Hello my birth month เป็นเดือนที่หนูรักที่สุด ทุกครั้งที่แบบว่าเข้ามิถุนาเราจะมีความสุขมาก สวัสดีค่ะ อุ้ยคนมาเยอะจัง สวัสดีค่ะ <laughs> คนหนูมีเรื่องอยากจะแบบมาพูดเยอะมาก แบบ อืม นั่นแหละ คิดถึงหรอ คิดถึงก็มาหากันพรุ่งนี้ได้นะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งวัน ก็อย่างแรกเราจะมาพูดแบบไวๆ <laughs> ก็อย่างแรกนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ที่มาหากันในงานแฟนมีตวันนี้นะ คือหนูจะบอกว่ารุ่นสี่คือแฮปปี้มากๆ จริงๆที่เห็นทุกคนมานั่งอยู่ข้างหน้าวันนี้เต็มแบบมาทุกคนจริงๆแบบที่แปลว่าเต็มสามร้อยที่นั่งที่ทุกคนกดมาเลย ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนอยากมาดูพวกเราแสดงแล้วพอพวกเรารู้ว่าทุกคนชอบในการแสดงของพวกเรา พวกเราก็ดีใจมากๆที่สามารถทำให้ทุกคนแบบว่ามีความสุขได้ในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าแฟนมีตในวันนี้จะเป็นความทรงจำดีๆอันนึงที่ทุกคนเก็บไว้นะคะ แล้วก็ อืม หวังว่าทุกคนจะภูมิใจในตัวพวกเราเจนสี่นะ จะได้เห็นลูกๆของทุกคนโตขึ้น แล้วก็ อืม พูดอะไรดีก็ อยากชมเพื่อนๆทุกคนแบบรวมๆเลยละกันว่าทุกคนเก่งมาก แบบว่าหนูพูดบนเวทีอาจจะแบบว่าไม่ค่อยรู้เรื่องอะ แต่ว่าที่อยากพูดคือเก่งมากจริงๆแบบว่าพวกเราโตขึ้นมากๆ พวกเราหัดทำอะไรที่ไม่เคยทำจริงๆแบบว่าหนูไม่เคยเขียนบล็อก พี่ปาไม่เคยประสานงานเยอะอะไรขนาดนี้ พี่แอลไม่เคยต้องมานั่งสั่งของนั่งคิดเลขให้เราเยอะขนาดนี้ เออ เอมมี่พี่มาริน เจลลี่ไม่เคยมานั่งเขียนบท ซินดี้พี่เบอร์รี่ว่าว่าไม่เคยแบบมานั่งหาเอฟเอฟเฟหา background ให้ คือมันเป็นอะไรแบบใหม่ๆมากๆทุกคน ใช่ ก็ต้องขอบคุณ ทางผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆเจนสามมากๆที่แบบว่าคอยให้คำแนะนำพวกเราอยู่ตลอดแบบว่า อืม พี่ฮูพี่ป๊อป พี่เอิญ พี่ฟาง ขอบคุณมากๆจริงๆ คือ หนูอ่ะ ส่วนตัวของหนูอ่ะ หนูจะคุยกับพี่เอิญกับพี่ฟาง หนูจะประสานกับพี่เอิญกับพี่ฟางเรื่องแบบว่า blocking เพลง เออ ให้อยาก อยากรู้ อยากรู้อะไร ให้ทุกคนเดาดีกว่าว่าหนูเขียนบล็อกเพลงไหน ในคอนเสิร์ตวันนี้ ให้ทุกคนเดา หนูจะเอาบล็อกให้ดู อุ้ย เดาก่อนค่อยให้ดู อุ้ย คนเข้ามาตั้งสามร้อย สวัสดีค่ะ ใครไม่เคยมาหากันมาหากันได้นะคะ พรุ่งนี้อะไรอีกวันนึงนะคะ เฮ้ย ก็มีคนถูกอยู่คนเดียวถ้วน หนึ่งคน ทำไมทุกคนเดาว่าหนูเขียน Make Noise หมดเลยอะ ทุกคนไม่คิดจะเดาเพลงอื่นเลยเหรอ โอเค หนูเฉลยดีกว่า <laughs> เพลงที่หนูเขียนคือ Inseki no Kakuritsu กับ Yurai Hito ni Naritakunai เพลงของ บี ทรี และ เอ็น ไฟว์ หนูก็เลยพูดไงว่าหนูเลยคุยกับพี่ฟางกับพี่เอิญเรื่อง blocking <laughs> นี่หนูจะให้ดู สิ่งที่หนูทำ หนูสร้างเป็นไฟล์เลยนะทุกคน เห็นไหม คือภูมิใจกับบล็อกนี้มากๆ แบบว่า เออ ภูมิใจมากที่เขียนบล็อกได้นี้ คือทุกคนบล็อกแบบอินเซกิอะ คือสามหน้า แล้วแบบมัน มองไม่เห็นนะ เห็นไหม นี่ คือมันเยอะมาก ทุกคน แล้วแบบ detail เยอะมาก แต่แบบหนูอะเขียนเพลง บี ทรี ก่อนใช่ไหม บี ทรี ก็สามหน้าเหมือนกัน นี่ แล้วคือ detail มันต้องละเอียดแบบยิบย่อยมากๆจริงๆ แล้วหนูก็กลัวมาก หนูจำได้ว่าหนูเขียนบล็อก อินเซกิสามชั่วโมง เพราะว่าหนู มันเป็นบล็อกแรกที่หนูเขียนในชีวิตเลยทุกคน แล้วก็หนูนั่งเขียนตอนแบบตีหนึ่งอะ สมองหนูเลยแบบ อื่นๆ คิดอะไรไม่ค่อยออก นั่นแหละ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ พรุ่งแบบว่าหนูก็ทักไปหาแบบพี่เอิญใช่ไหม ให้พี่เอิญเช็คก่อน เพราะหนูเขียนของ บี ทรี เสร็จก่อน เพราะว่า เอ็น ไฟว์ หนูติดแบบบล็อกนึงว่าหนูไม่มั่นใจว่าจะเอายังไงกับบล็อกนี้ดีอะไรอย่างนี้ก็เลยส่งของ บี ทรี ไปก่อน แล้วพี่เอิญก็แบบชมว่าเฮ้ยเขียนละเอียดมากเลย แต่ว่าตอนนั้นหนูต้องแก้แบบว่าให้มันตรงเลขมากขึ้น ให้มันแบบ ละเอียดมากแบบแบบไม่ใช่ละเอียดแบบให้เลขมันแม่นมากกว่านี้อันนี้ ใช่ ส่วนของพี่ฟางก็มีปรับเล็กน้อย แต่ก็ไม่เยอะค่ะ ส่วนเมกน้อยก็ต้องยกความดีความชอบให้นอนแพท แล้วก็ เพลงรถไฟสายรุ้งด้วยค่ะ แล้วก็ แค่นี้ ใช่ที่ต้องยกความดีความชอบให้แพทนะคะทุกคนไป ตบมือให้แพทดังๆด้วย แล้วก็ Make Noise ก็เครียดมากทุกคน หนูจะบอกว่าหนูร้องไห้ด้วย <laughs> ใช่คือ อุ้ยพูดแล้วจะร้องไห้ของจริงอ่ะ คือแบบว่า หนูจำได้เลยว่าวันแรกที่ เราจะเริ่มต่อท่ากันใช่ไหม คือหนูอะ รู้สึกว่า หนูเต้นไม่ได้ มันเป็นท่าที่แบบ มันเป็น main dance จริงๆที่แบบจะเต้นแล้วมันสวยอะไรเงี้ย แล้วหนูก็แบบ ต่อท่าก็จำไม่ได้เลยอะไรอย่างงี้เฮ้ยขอบคุณทั้งไปนะคะ คือหนูอะ วันแรกที่หนูต่อแบบต่อแบบแบบเดียวทุกคนต่อแค่ intro ใช่ไหมที่แบบไม่เคยเต้นมาก่อน แล้วหนูจำไม่ได้เลยหนูแบบ แล้วหนูก็ เวลาหนูแบบโทษตัวเองเยอะๆว่าหนูทำไมทำไม่ได้สักทีวะอะไรต่อ หนูก็จะแบบว่า จำยิ่งจำไม่ได้เข้าไปใหญ่อะแล้วแบบว่ากลับบ้านเอ้ยไม่ใช่กลับบ้าน ตอนนั้นหนูก็เริ่มแบบอารมณ์เสียกับตัวเองใช่ไหมว่าทำไมถึงเอาตัวเองมาอยู่ยูนิตนี้วะอะไรเงี้ยแบบว่า คือเราก็มีสิทธิ์เลือกอยู่ใช่ไหมว่าอยากทำอะไรอยากเต้นอยากร้องหรืออยากแบบไปคิ้วๆอะไรอย่างงี้ซึ่งหนูอยากเต้นแต่ว่า พอมานั่งคิดตอนนั้นน่ะหนูพูดกับตัวเองว่าทำไมถึงเลือกมาอยู่ตรงนี้วะคือ มันทำไม่ได้แล้วคืนนั้นหนูจำได้เลยว่าแบบหนูกำลังจะนอนใช่ไหมแต่ว่าหนูรู้สึกว่าถ้าสมมุติ ไม่ต่อตอนนี้พรุ่งนี้ไปซ้อมอีก หนูก็จำไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างงี้หนูก็เลยนั่งซ้อมแล้วหนูก็ร้องไห้ตอนซ้อมเพราะว่า หนูจำไม่ได้ใช่แต่ว่า วันนี้มันก็ เต้นได้แล้ว ใช่มันก็ทำได้อีกขั้นแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ คือหนูคิดว่าแบบ ทำไมไม่เอาตัวเองไปร้องเพลงหรือว่าไปน่ารักน่ารักมากกว่า เพราะว่ามันน่าจะง่ายกว่าตอนนั้นที่หนูคิดในใจแล้วหนูก็แบบท้อมากทุกคน หนูแบบหนูร้องไห้หนักมาก หนูแบบเครียดเลยจริง อุ้ยขอบคุณสำหรับซีดีนะคะ คือแบบว่าหนูเครียดมากทุกคน หนูนอนร้องไห้ เพราะว่าหนูแบบว่า คิดว่าตัวเองทำไม่ได้แบบทำไม่ได้แน่ๆอะไรอย่างนี้ อืม แต่วันนี้มันทำได้แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่บอกว่าแบบเออชอบเมงเนยอะไรอย่างนี้ อืม แล้วก็เพลงรถไฟสายรุ้งคือหนูชอบเพลงนี้มากๆทุกคน แล้วก็ ดีใจ ที่ได้เต้นเพลงนี้มากๆ แล้วก็ได้ร้องท่อนที่ตัวเองชอบอีก ก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลย ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงรถไฟสายรุ้งนะคะ คือหนูจะให้ทุกคนดู คืออันนี้คือสิ่งที่รุ่นสี่ นี่อันนี้คือสิ่งที่หนูเขียนเอง คือวันนั้นเราไปเราประชุมหลายรอบมากทุกคน เราประชุมนานมาก แต่หนูแบบ pre final อยู่เลยอะไรอย่างนี้ แล้วหนูก็แบบว่าถามทุกคนว่า เฮ้ยเพลงรวมอยาก แบบ เขาเรียกว่าอะไร เต้นเพลงอะไรกันบ้างใช่ไหม แล้วก็สรุปกันมาได้แบบว่า ว่าอุ๊ยมองไม่เห็น อันนี้คือการโชว์ กระบวนการการทำงานของรุ่นสี่ อันนี้คือขั้นตอนแรกเลยทุกคน หนูจะบอกว่าพวกเรามีทะเลาะกันเล็กน้อยด้วยแบบว่า <laughs> เวลาประชุมใช่ปะก็จะแบบมีเคร่งเครียด แต่ว่าพอประชุมเสร็จก็จบ แบบก็ไม่ได้ทะเลาะกันต่อ ก็อาจจะมีแบบเถียงๆกันบ้างเฉยๆ นั่นแหละ แต่เพลงรวมที่เราเลือกมาคือแบบวันมาอินเซกิมอยากเป็นเด็กดีรถไฟสายรุ้งบ้านแห่งหัวใจคือ fix ไว้ แต่แบบพวกเราอยากเต้นเพลง ซี เจ มาก ก็เลย list เพลงที่อยากเต้น ก็มีโฮเตอีปริศนาห้องหัวใจยูเมวานิเกไน Chain of Love โอเนไกวาเลนติน แล้วก็รถไฟสายรุ้ง แล้วก็มีเพลงร้องคือโอซาระ Classmate แล้วก็บ้านแห่งหัวใจ ซึ่งเราโหวตกันด้วย คือโอซาระพวกเราอยากร้องเพราะว่าเพลงนี้เราร้องด้วยกันตอนอยู่ Stage Trainee ใช่ แต่บ้านแห่งหัวใจก็แบบ feel ว่าพ่อแม่มาดูลูกเติบโตอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาจัด unit ว่าใครอยากอยู่ unit ไหนให้มาลงชื่อ แล้วนี่ก็คือหนูส่งตำแหน่งให้เพื่อนๆ ใช่ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีเยอะมากหนูคุยกับครูแบบเรื่องตารางเพลงเยอะมากทุกคน วันนี้ภูมิใจมากเลยเก่งกันมากน้ำตาไหลไม่หยุดขอบคุณนะคะ หวังว่าทุกคนจะอยู่กับเจนสี่ไปนานๆนะคะ แล้วก็อะไรดี ขอบคุณพี่เน่มากๆที่มาขึ้นให้ รู้สึกว่าถ้าไม่มีพี่เน่มันก็คงจะโหวงๆไปนิดนึงแบบมันอาจจะขาดที่ไปอยู่ วันใหม่ก็จะไม่ครบสิบเอ็ดคนเหมือนที่เคยครบอะไรอย่างนี้ หนูไม่ได้ร้องไห้ ใครบอกหนูร้องไห้หนูไม่ได้ร้องไห้ ใช่ ใช่แล้ว The first performance was really good. You look so cool. Thank you. ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงท้าคำท้าทายที่ปลายฟ้าด้วยนะคะ หนูตั้งใจกับเพลงนี้มากๆเหมือนกันเหมือนที่ทุกคนตั้งใจส่งให้หนูมาอยู่ตำแหน่งนี้เลยก็หนูตั้งใจมากทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ คือหนูไปดูแฟนแคมตัวเองมาใช่ไหม คือหนูยักคิ้วท่อนนึงแล้วหนูรู้สึกว่าตัวเองเท่ <laughs> คิดไปเอง แต่รู้สึกว่าชอบท่อนนั้นมาก ทุกคนไปดูกันได้นะ ไปหาดูแบบใน TikTok YouTube อะไรอย่างงี้ ใช่แล้ว ใช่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  แล้วก็วันนี้โมเน่มาดูด้วย คือรักโมเน่มากทุกคน โมเน่เหมือนเจนสี่จุดไม่สามจุดห้า <laughs> คือโมเน่อะแบบมาดูจนแบบถึงรอบตัวเองถึงเดินออกไป เลยคือรักโมเน่นะ love you จุ๊บจุ๊บพี่เอิญด้วย พี่ฮูปด้วย เห็นอยู่ว่ามาดูอยู่ข้างหลัง คือพี่เอิญอะบอกหนูตั้งแต่รถโชว์รูมเมื่อแล้วว่าแบบ คือเห็นคลิปที่พวกหนูซ้อมแล้วอยากมาดูมากๆ แต่พี่เอิญอะติดรอบคามิฮิโกเอ๊ะคามิฮิโกกิพอดีพับกระดาษอะทุกคน พี่เอิญก็เลยตามมาดูทีหลัง แล้วแบบพี่เอิญดูจนเกือบจบเลยก็รักพี่เอิญนะ แต่พรุ่งนี้พี่เอิญจะเป็นพี่วากแล้ว <laughs> แล้วก็พี่ฮูปคือทุกคนเห็นใช่ไหมว่าพี่ฮูปไปดูคอนต่อ แต่ว่าคือตอนแรกพี่ฮูปบอกพี่ฮูปคงไม่ได้ดูหรอกเพราะพี่ฮูปต้องไปก่อน แต่ว่าตอนหนูขึ้นไปหนูเห็นพี่ฮูปยืนดูตั้งสองเพลงนะทุกคน รักพี่ฮูปอะรักอะรักเจนสามอะคือตอนแรกก่อนขึ้นเลยทุกคนแบบก่อนขึ้นจริงๆอะพี่ฮูปเดินมาแบบว่าเออสู้ๆนะอะไรอย่างงี้ แบบทำได้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ แล้วพี่ฮูปก็แบบเออแต่พี่อาจจะไม่ได้อยู่ดูแต่พอขึ้นไปหนูเห็นพี่ฮูปอยู่ดูด้วยซ้ำอะทุกคน จบ ใครร้องไห้น้ำตาไม่หยดสักหยดเลย มันแค่ท่วมน้ำท่วมเฉยๆ มันแค่น้ำท่วมเฉยๆเอง หนูจะบอกว่าทุกคนอาจจะแบบ เอ้ย เสียดายจังไม่ได้ดูย้อนหลัง แต่หนูได้ดูเพราะหนูฝากครูวันถ่ายคลิปไว้ แต่หนูเอามาให้ทุกคนดูคงไม่ได้ แต่จะบอกว่าภูมิใจในพวกเรามากมากแบบที่สุดอะ ไม่รู้ว่าจะได้ทำงานอย่างนี้อีกทีเมื่อไหร่ แต่ว่าก็หวังว่าจะมีงานที่ได้ทำกับเจนสี่อีก เพราะรักเจนสี่มาก แบบมากๆจริงๆ นี่น่ารักไหม มีพี่เน่ด้วย แต่ขาดพี่มารีนอะ คือพี่มารีนไม่อยู่อะแล้วก็อะไรอีกอะ อืม ทุกคนชอบเพลงเปิดตัวกันไหมคะ เพลงคำท้าทายที่ปลายฟ้าทุกคนชอบกันไหม แฟนมีเธอก็ดูน่ารักเกิน เขาให้บทหนูมาเป็นแบบว่าตัวแบบมึนๆงงๆ แบบอยู่แก๊งตัวร้ายแต่สู้คนไม่ได้มาก ก็ตามตามน้ำเขาไปอะไรอย่างนี้ ได้บทเป็นประมาณนั้น ก็จะพูดว่าอะไรอีก อืม ชอบมาก เราดู เอ็ม วี กันด้วยนะทุกคน จะพูดว่าอะไรลืมเลย อ๋อ เราจะบอกว่าขอบคุณมากๆสำหรับเมื่อวานและวันนี้นะคะ ที่มาเข้ามาหากันที่เลนแต่ละเลนแต่ละกิจกรรม คือทุกคนรู้ป่ะ คือเมื่อวานอะกิจกรรมแรกของหนูคือ Heart to Heart ใช่ไหม คือทุกครั้งตั้งแต่งานจับมือครั้งที่แล้ว แบบครั้งล่าสุดอะ หนูแบบ คืองานจับมือครั้งล่าสุดคนมาหาหนูเยอะมาก เยอะเกินที่หนูคิดไว้มากๆแบบสุดๆ สิ่งที่หนูคิดตลอดคือ หนูจะได้เห็นภาพแบบนี้อีกไหม อะไรอย่างงี้แบบว่า อืม มันจะมีคนมาหาเราเยอะเหมือนเดิมอีก เหมือนรอบนี้หรือเปล่า แต่ว่าฮารุฮานี้คนก็มาหาหนูเยอะมากเลย ใช่ คนมาหาหนูเยอะมากเลย มีทั้งคนที่หนูแบบไม่เคยเจอด้วย นั่นแหละ คือ หนูกลัวมากว่าจะแบบไม่มีคนมาหาหนูอะไรอย่างงี้ แต่พอแบบทุกคนมาเยอะมากๆหนูก็ดีใจมาก จริงๆหนูชอบคุยกับทุกคนมาก หนูรู้สึกว่าทุกคนที่ได้คุยกับทุกคนมันสนุกมากเลย ใช่ ฝากใจจับมือด้วยนะคะทุกคน รอบนี้มีตั้งหกรอบเลย จะมีคนมาหาหนูไหมอ่ะ มันมีหกรอบเลยนะทุกคน หนูไม่เคยมีงานแบบรอบจับมือเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ หนูไม่เคยมีหกรอบเลยนะทุกคน มันเยอะมากเลยอ่ะ อืม ฝากทุกคนมาหาหนูด้วยนะ อย่าปล่อยให้หนูเหงาเลย เธอบอกขอร้อยห้าสิบใบ ขอสองร้อยใบ แทน โอ้ยน้ำมูกไหล กลายเป็นเจลลี่อ่ะ ติดเชื้อเจลลี่ อยากให้ฝากไปกี่ใบ สองร้อยใบ คนละสองร้อยใบ รักทุกคนอะ น้ำมูกปลอม อันนี้น้ำมูกจริงๆ บนเวทีน้ำมูกก็จะไหลอ่ะ รักทุกคนอะ คือทุกคนรู้ไหมว่าเมื่อวานเราซ้อมกันถึงตีหนึ่ง เรานั่งแพ็คของกันถึงตีสอง เสร็จทุกอย่างตีสาม แต่ว่า ถ้า มันมีข้อผิดพลาดอะไรในของที่เราแพ็คหรือการแสดงในวันนี้ก็ ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ พวกเราทำเต็มที่แล้วมากๆจริงๆ ไว้โอกาสหน้าพวกเราจะไปพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคน มากๆจริงๆ หนูรักทุกคนนะ ถ้าไม่มีทุกคนหนูจะทำยังไง รักทุกคนสุดๆ นี่หนูจะให้ดูรูป คือทุกคนหนูชอบรูปนี้มาก แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหน้ามันแอบบึ้งไปนิดนึง ก็เลยแบบไม่ได้แจกทุกคน คือตอนแรกพี่ปั๊มพี่เลือกรูป แล้วหนูก็เลือก ตอนแรกจะเลือกรูปนี้ แต่ว่า รู้สึกว่าหน้ามันบึ้งไป มันน่ารักอะ มันแบบ อย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าถ้าจะไปทำแบบ ไอ ดี card ควรเป็นแบบว่ารูปที่สดใสนิดนึง นี่พรุ่งนี้หนูมีรอบเยอะมากทุกคน ทุกคน ห้ามลืมมาหาหนูนะ พรุ่งนี้มาหากันนะ มาหากันหน่อยนะ พรุ่งนี้มีอะไร พรุ่งนี้นะคะทุกคน พรุ่งนี้คือวันจันทร์ แล้ววันจันทร์เรามีอะไร วันจันทร์เรามี พรุ่งนี้นะคะ อุ้ยรอบแรกเลยเหรอ เร็วจัง โอเคได้ไม่เป็นไร พรุ่งนี้มีค่ะ มีฮิโกกินะคะ รอบแรกนะคะทุกคน ต่อด้วย Chat Shake Shot รอบที่สองนะคะ แล้วก็รอบที่สี่คือ Black Room ต่อด้วยรอบที่ห้าจุกๆ ก็คือคามิฮิโกกิเหมือนเดิม แล้วก็รอบที่ ห้า เจ็ดนะคะ Heart to Heart ทุกคนหนูชอบ Heart to Heart มาก หนูรู้สึกเป็นกิจกรรมที่หนู enjoy ที่สุด <laughs> ชอบ Heart to Heart มาก แชท shake shot กันได้เลยรอเจอนะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หนูใส่ชุดที่แบบไม่ค่อยใส่มาหาทุกคนเลยนะ ไว้มาเจอกัน นี่หนูจะให้ทุกคนดูรูป มีไหม แป๊บนึงหาก่อน ไม่รู้ว่ามีไหม แจกรูป แจกรูป มังกรหงส์ เหมือนพี่น้องปะ น่ารัก I love you Gen Z ผมชอบชุดนี้เลยรอ ได้เลย ไว้เจอกันนะ วิ เจลลี่ขี้มูกไหลมาไลฟ์แล้ว เฮ้ยจะไปแกล้งเจลลี่ดีกว่าทุกคน งั้นก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยละกัน เดี๋ยวให้เจลลี่มาไลฟ์ปะลงไอจีให้ดูหน่อย ได้เลย หนูลง วันไหนดีอะ ไว้เดี๋ยวสักวันหนูมาลงนะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ไว้ เจอกัน นะคะ พรุ่งนี้นะ มาหากันด้วยนะ แล้วก็งานจับมือฝากด้วยค่ะ I love you มาจิครับ มาดูเจลลี่กันด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย